สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกหุ้นร้อนๆที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง OKLO หรือตัวย่อในตลาดคือ OKLO ครับ หุ้นตัวนี้เนี่ยกำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากเลย เพราะมันเหมือนเป็นจุดตัดของ2เมกะเทรนด์ที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI กับการกลับมาของพลังงานนิวเคลียร์นั่นเองครับ คำถามสำคัญเลยนะครับที่เป็นหัวใจของการวิเคราะห์ในวันนี้ก็คือ OKLO เนี่ยเป็นโอกาสการลงทุนแห่งอนาคตจริง ๆ หรือเปล่า จะมาเป็นขุมพลังงานที่สำคัญกับโลกยุค AI ได้จริงไหม หรือว่ามันเป็นแค่หุ้นเก็งกำไรที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ และมูลค่าที่ตลาดให้ตอนนี้ มันสูงเกินปัจจัยพื้นฐานไปไกลแล้วหรือเปล่า เราจะมาค่อยๆ แกะรอยหาคำตอบไปพร้อมกันครับ เรามาเริ่มกันที่จุดที่ทำให้หุ้นตัวนี้ดังเป็นพลุแตกกันก่อนเลยครับ คือ OKLO เนี่ยนะครับเพิ่งจะเข้าตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กไปเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2024 ที่ผ่านมานี่เอง แต่ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเขาเข้าตลาดผ่านวิธีที่เรียกว่า SPAC ซึ่งบริษัท SPAC ที่ว่าเนี่ยดันมี Sam Altman ใช่ครับ Sam Altman CEO ของ OpenAI เป็นผู้ร่วมก่อตั้งอยู่ด้วย พอชื่อของ Sam Altman มาแปะอยู่แบบนี้ มันก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า Halo Effect ขึ้นมาทันทีเลยครับ คือคนมองว่า เฮ้ย หุ้นตัวนี้มันต้องเกี่ยวกับ AI แน่ ๆ แล้วก็ระดมทุนไปได้สวย ๆ เลยครับ กว่า 306 ล้านดอลลาร์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมนักลงทุนทั่วโลกถึงหันมามองกันเป็นตาเดียว โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราต้องมองเหรียญให้ครบทั้งสองด้านเสมอ เรามาเริ่มจากฝั่งของกระทิงหรือ bull case กันก่อน มาดูกันว่าวิสัยทัศน์ของ OKLO ที่ทำให้นักลงทุนหลายคนตื่นเต้นเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ ก็คือเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจของบริษัท นั่นก็คือเครื่องปฏิกรณ์ที่ชื่อว่า Aurora มันคือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบเร็วขนาดเล็กที่ใช้โลหะเหลวในการระบายความร้อน จุดเด่นที่บริษัทเขาชูขึ้นมาเลยคือระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า walk away safety พูดง่ายๆ คือมันปลอดภัยมากในระดับที่ปล่อยทิ้งไว้ได้โดยไม่ต้องมีคนคอยเฝ้าตลอดเวลา แต่ประเด็นที่สำคัญมากในเชิงการลงทุนก็คือ เทคโนโลยีนี้มันไม่ได้เริ่มนับหนึ่งจากศูนย์นะครับ แต่มันพัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องปฏิกรณ์ EBR2 ของรัฐบาลสหรัฐที่เคยใช้งานได้จริง และพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนานถึง 30 ปี การเล่าเรื่องแบบนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันช่วยลดความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีในมุมมองของนักลงทุนไปได้เยอะเลย และนี่คืออีกหนึ่งความแตกต่างที่สำคัญมากครับ นั่นคือโมเดลธุรกิจ แทนที่จะสร้างแล้วก็ขายเครื่องปฏิกรณ์เหมือนบริษัทอื่น OKLO เลือกใช้โมเดลที่เรียกว่า สร้างเป็นเจ้าของดำเนินงาน หรือ Build Own Operate หมายความว่ายังไง ก็คือบริษัทจะลงทุนสร้างโรงไฟฟ้าเอง เป็นเจ้าของสินทรัพย์นั่นเอง แล้วก็ขายไฟฟ้าโดยตรงให้กับลูกค้าผ่านสัญญาระยะยาว หรือที่เรียกว่า PPA ซึ่งถ้าทำได้สำเร็จนะครับ โมเดลนี้จะสร้างกระแสเงินสดที่มั่นคงและสม่ำเสมอในระยะยาวเลย แต่ในทางกลับกันมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะครับ เพราะบริษัทต้องแบกรับภาระการลงทุนมหาศาลและความเสี่ยงทั้งหมดไว้เองคนเดียว ตั้งแต่การก่อสร้างไปจนถึงการดำเนินงานเลยครับ และตลาดที่เขาเล็งไว้มันใหญ่แค่ไหน ตัวเลขนี้บอกเราได้ดีเลยครับ ตอนนี้ Oklo ได้รับหนังสือแสดงเจตจำนงที่ยังไม่มีผลผูกมัดจากลูกค้ากลุ่มเป้าหมายไปแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือศูนย์ข้อมูล AI และหน่วยงานของรัฐบาล รวมๆกันแล้วมีศักยภาพความต้องการสูงกว่า 14 กิกะวัตต์ ตัวเลขนี้มันบ่งชี้ถึงความสนใจอย่างล้นหลามต่อโซลูชันด้านพลังงานของบริษัทเลยทีเดียว พอเราเอา Oklo มาวางเทียบกับคู่แข่งในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์ยุคใหม่ด้วยกัน เราจะเห็นกลยุทธ์ของเขาชัดเจนขึ้นมากเลยครับ คือในขณะที่คู่แข่งอย่าง NuScale Power เน้นเทคโนโลยีที่ตลาดคุ้นเคยมากกว่า หรืออย่าง TerraPower ของ Bill Gates ที่มุ่งเป้าไปที่โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ระดับ Grid Scale แต่ Oklo เลือกที่จะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันหรือ moat ของตัวเอง โดยการเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ niche market ที่เรียกว่า microreactor ซึ่งก็คือเครื่องปฏิกรณ์ขนาดจิ๋ว และมีจุดเด่นอีกอย่างคือความสามารถในการรีไซเคิลเชื้อเพลิง นี่ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากนะครับในการหลีกเลี่ยงการแข่งขันโดยตรงกับผู้เล่นรายใหญ่ในช่วงเริ่มต้น เอาละครับ เราได้เห็นภาพวิสัยทัศน์ที่น่าตื่นเต้นในฝั่ง bull case กันไปแล้ว แต่นักลงทุนที่ดีต้องวิเคราะห์ให้รอบด้านเสมอครับ และนี่คืออีกด้านของเหรียญที่เราต้องพิจารณากันอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยครับ ทีนี้เราจะมาดูฝั่งของหมีหรือ bear case กันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของความเป็นจริงทางด้านการเงิน และความเสี่ยงในการดำเนินงานที่ต้องบอกว่าสูงมากจริง ๆ ครับ ตัวเลขนี้ต้องพูดอะไรเยอะเลยศูนย์ใช่ครับ0ดอลลาร์นี่คือรายได้ปัจจุบันของ Oklo ต้องย้ำกันตรงนี้ให้ชัดๆเลยนะครับว่า Oklo เนี่ยเป็นบริษัทที่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆ คือยังไม่มีรายได้เลยแม้แต่ดอลลาร์เดียว ซึ่งนี่คือความจริงข้อแรกที่สำคัญที่สุด ที่เราต้องตระหนักไว้ในใจเลย พอไม่มีรายได้แน่นอนว่าพวกอัตราส่วนทางการเงินที่เราคุ้นเคยกันดีอย่าง PE หรือ Price to Sales ก็คือยังใช้วิเคราะห์อะไรได้เลยครับในตอนนี้ และเมื่อยังไม่มีรายรับ แต่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน การวิจัยและพัฒนาอยู่ตลอด สิ่งที่ตามมาก็คือการขาดทุนจากการดำเนินงานครับ ในไตรมาสที่ 2 ของปี 2025 ที่ผ่านมา บริษัทรายงานผลขาดทุนไป 28 ล้านดอลลาร์ ตัวเลขนี้มันสะท้อนถึงอัตราการใช้เงินสด หรือที่เราเรียกว่า cash burn rate ของบริษัทในปัจจุบันนั่นเอง อย่างไรก็ตาม ถ้าเราลองมาเปิดดูที่งบดุล จะเห็นจุดแข็งที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับ คือณสิ้นไตรมาส 2 ปี 2025 เนี่ย Oklo มีเงินสดในมือสูงถึง 683 ล้านดอลลาร์ และมีหนี้สินน้อยมาก สะท้อนจากอัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ DE ratio ที่ต่ำเพียง 0.01%แต่ต้องย้ำนะครับว่าเงินสดก้อนนี้มันเปรียบเสมือนสะพานที่จะทำให้บริษัทมีชีวิตรอดไปจนถึงช่วงเริ่มก่อสร้างเท่านั้น ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เพราะการสร้างโรงไฟฟ้าจริง ๆ ต้องใช้เงินทุนอีกมหาศาลในอนาคตครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่จะชี้เป็นชี้ตายความสำเร็จของการลงทุนใน OKLO จึงอยู่ที่การก้าวข้ามอุปสรรคใหญ่ 3 ประการนี้ให้ได้ครับ 1. คือเส้นทางด้านกฎระเบียบที่ซับซ้อนสุดๆ 2. คือความเสี่ยงในการลงมือทำจริง ๆ คือการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเชิงพาณิชย์แห่งแรกให้สำเร็จ และ 3 คือการพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานเชื้อเพลิงชนิดพิเศษที่เรียกว่า HALEU ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีในเชิงพาณิชย์เลย มาดูอุปสรรคแรกกันก่อนเลย เรื่องกฎระเบียบที่เปรียบเสมือนด่านหิน OKLO เนี่ยนะครับ เคยถูกคณะกรรมการกำกับกิจการนิวเคลียร์ของสหรัฐ หรือ NRC ปฏิเสธคำขอใบอนุญาตมาแล้วครั้งหนึ่งในปี 2022 เหตุผลก็เพราะว่าให้ข้อมูลไม่เพียงพอ ถึงแม้ว่าแผนการสร้างโรงไฟฟ้าแห่งแรกที่ไอดาโฮจะยังเดินหน้าต่อไปได้ภายใต้การอนุญาตของกระทรวงพลังงาน หรือ DOE แต่สำหรับการขยายธุรกิจในระยะยาว บริษัทยังไงก็ต้องผ่านด่านของ NRC ให้ได้ ซึ่งกระบวนการนี้อาจต้องใช้เวลาอีก 3 ปีหรือมากกว่านั้น หลังจากยื่นเอกสารอย่างเป็นทางการเข้าไปแล้ว อุปสรรคต่อมาคือเรื่องเชื้อเพลิงครับ เครื่องปฏิกรณ์ของ OKLO จำเป็นต้องใช้เชื้อเพลิงชนิดพิเศษมาก ๆ ที่เรียกว่า HALU ปัญหาใหญ่ก็คือ ปัจจุบันเนี่ยมันยังไม่มีห่วงโซ่อุปทานเชื้อเพลิงชนิดนี้ ในระดับอุตสาหกรรมภายในสหรัฐอเมริกาเลย นี่คือความเสี่ยงเชิงระบบหรือ systemic risk นะครับ เพราะมันหมายความว่าความสำเร็จของ OKLO เนี่ยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกที่บริษัทไม่สามารถควบคุมได้โดยตรงเลย และความเสี่ยงสุดท้ายที่สำคัญมากสำหรับผู้ถือหุ้นนะครับ คือเมื่อบริษัทต้องใช้เงินทุนมหาศาลในการก่อสร้าง สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือการเพิ่มทุนในอนาคต ซึ่งจะส่งผลให้เกิด dilution effect หรือการที่สัดส่วนการถือหุ้นของผู้ถือหุ้นเดิมลดลง เรื่องนี้ไม่ใช่การคาดเดานะครับ แต่เป็นสิ่งที่บริษัทระบุไว้อย่างชัดเจนในหนังสือชี้ชวนที่ยื่นต่อกลตสหรัฐเองเลยว่า การเสนอขายนี้จะเกี่ยวข้องกับการลดสัดส่วนของผู้ลงทุนใหม่อย่างมีนัยสำคัญและในทันที ชัดเจนนะครับ พอมีทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจและความเสี่ยงที่น่ากังวลแบบนี้ ก็ไม่น่าแปลกใจเลยครับ ที่มุมมองของนักวิเคราะห์ใน Wall Street จะแตกต่างกันอย่างสุดขั้ว เรามาดูกันดีกว่าครับว่าพวกเขามองหุ้นตัวนี้กันยังไง ตารางนี้สะท้อนความเห็นที่ไม่ตรงกันได้ชัดเจนมากเลยครับ มีทั้งโบรกเกอร์ที่ให้คำแนะนำซื้อ หรือดีกว่าตลาดอย่าง Barclays กับ Wedbush พร้อมกับให้ราคาเป้าหมายที่สูงลิ่วเลย ในขณะที่บางแห่งอย่าง Goldman Sachs หรือ BofA ให้แค่คำแนะนำถือ และ UBS ให้ราคาเป้าหมายที่ต่ำกว่ามาก การที่ราคาเป้าหมายมันกระจายตัวกว้างขนาดนี้ เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงความไม่แน่นอนที่สูงมากในการประเมินมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทครับ ภาพนี้สรุปประเด็นได้ดีเลยครับ นั่นคือช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างราคาหุ้นที่ซื้อขายกันในตลาดจริง ๆ กับราคาเป้าหมายโดยเฉลี่ยของนักวิเคราะห์ ซึ่งมันต่ำกว่าอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งนี้บ่งชี้ว่าราคาหุ้นในปัจจุบันน่าจะถูกขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังและอารมณ์ของตลาดมากกว่าปัจจัยพื้นฐาน ถ้ามองในเชิงเทคนิคแล้วนะครับ ราคาหุ้นมีความผันผวนสูงมาก โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ราคาสูงสุดเดิมแถวๆ193 ดอลลาร์ และมีแนวรับระยะกลางที่สำคัญอยู่บริเวณ 54 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นกรอบที่กว้างมากๆ สะท้อนถึงธรรมชาติของหุ้นที่ขับเคลื่อนด้วยข่าวสารมากกว่าผลประกอบการในระยะสั้นได้เป็นอย่างดีครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้พิจารณาทั้งด้านบวกและด้านลบกันอย่างละเอียดแล้ว ก็มาถึงบทสรุปเพื่อสร้างกรอบความคิดในการตัดสินใจลงทุนกัน นี่คือบทสรุปของเหรียญสองด้านครับ ฝั่งกระทิงก็คือวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ เทคโนโลยีที่มีหลักการที่พิสูจน์แล้ว ตลาดเป้าหมายขนาดมหึมา และงบดุลที่แข็งแกร่งในปัจจุบัน ส่วนฝั่งหมีก็คือความจริงที่ว่าบริษัทยังไม่มีรายได้ มีมูลค่าที่อาจจะสูงเกินพื้นฐานไปมาก และกำลังเผชิญกับอุปสรรคใหญ่ทั้งด้านกฎระเบียบ การดำเนินงาน และห่วงโซ่อุปทาน เพราะฉะนั้นสำหรับหุ้นประเภทนี้นะครับ การไปนั่งติดตามผลประกอบการรายไตรมาสอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการติดตามความคืบหน้าของหมุดหมายสำคัญ 3 อย่างนี้ครับ 1. คือความคืบหน้าในการยื่นขอใบอนุญาตกับ NRC เป็นยังไงบ้าง 2. คือการก่อสร้างโรงไฟฟ้าแห่งแรกที่ไอดาโฮเนี่ยเป็นไปตามแผนงานและงบประมาณที่วางไว้ไหม และ 3 คือพัฒนาการที่จับต้องได้ของห่วงโซ่อุปทานเชื้อเพลิง HEU ในประเทศ ซึ่งเหล่านี้ต่างหากครับ คือตัวชี้วัดความสำเร็จที่แท้จริง
โดยสรุปแล้วการลงทุนใน OKLO ก็คือการเดิมพันระยะยาวในความสามารถในการดำเนินงานหรือ execution ของบริษัทนั่นเองครับ ตอนนี้เมื่อทั้งโอกาสและความเสี่ยงมันปรากฏชัดเจนอยู่ตรงหน้าแล้วคำถามสุดท้ายจึงอยู่ที่ว่า นี่คือการเดิมพันกับอนาคตที่คุ้มค่ากับความเสี่ยงหรือไม่ ซึ่งคำตอบนั้นก็ขึ้นอยู่กับมุมมองและระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนยอมรับได้นั่นเองครับ